ได้ยินแต่เสียงลมพัดใบตองดังควักเคียกควักเคียกอยู่ทุกคน มื้อนี้สวรรค์สิพาเข้าสวนอ้อยเนาะ เบิ่งอ้อยก็คือใหญ่เบิดแล้วใหญ่จนท่วมหัวแล้วเนาะ ท่วมหัวยื่นมือบ่ถึงแล้ว ตอนนี้ก็คือ อันที่เห็นมันเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้น่ะ มันบ่ได้เป็นเองเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าอีแม่กับอีพ่อเอาพร้ามาถางออก มาซ่อมใบมันลง แต่กี้น่ะแนมหาก็บ่เห็นกันเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดซุผู้ซุคน
โอ้เจ็บแอว
สบายดีตอนสวย
สบายดีพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคน มื้อนี้สวรรค์พาทุกคนเข้าสวนอ้อยมาใส่ปุ๋ยกับอีแม่
สุดท้ายแล้วนี่
ใส่ปุ๋ย ใส่มาจักเทื่อแล้วแม่นี่ ใส่สองเทื่อ
สองเทื่อกับขี้หมูแต่ปลูกพู้นแหล้วมันก็งาม
เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สามเนาะ แต่กี้น่ะปลูกก็ใส่เทื่อหนึ่งแล้วก็
เทื่อที่สองตะบินใส่ขี้หมู
อ๋อ
ใส่ปุ๋ยสองเทื่อพอ
ใส่ปุ๋ยสองเทื่อ ใส่ขี้หมู เทื่อนี้สิเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะ เพราะว่า อ้อยน่ะมันใหญ่เบิดแล้ว
ใส่ส่งไว้
มันใหญ่แต่แบบว่ามันอยากเหลืองๆหั้นน่ะทุกคนเนาะ
ใส่ขี้หมูเลยก็งาม โอ้ยมันทุ่มมากเนาะ
แต่อีแม่ก็เลยว่า
จะทอดรถไหลลงมา
อยากใส่ปุ๋ยเป็น เทื่อสุดท้ายเพราะว่ามันใหญ่ท่วมหัวแล้วก็เลยอยากให้มันงามมันชัด แต่ว่าเทื่อนี้น่ะ เราก็สิหว่านใส่แบบนี้เลย เพราะว่าแต่ก่อนน่ะเลาใส่แล้วเลาก็สิกลบดินไว้เนาะ แต่ว่าอ้อยมันใหญ่แล้วมันหวิดหญ้าเนาะ ก็ใส่แบบนี้เลยเลาว่าซี้
ขีดแดงน้อง
นี่ ฮอดนี่
โงลงมาแล้ว
ก็หว่านใส่หว่านใส่แบบซี้แหละเนาะ แต่ว่าปุ๋ยนะเบากีเป็นคนซื้อมา ตอนนี้ก็คือยืนงงอยู่ ดงป่าอ้อยเนาะทุกคนเนี่ย ตอนเห็นทำอิฐแต่บ่ทันได้เสียหญ้าก็ไผก็บ่คิดว่าสิใหญ่ปานนี้แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยสี่ก็ได้อยู่แบบมาเสียหยาเพราะว่า
เนาะ บัดพอใส่ปุ๋ยเสียหญ้าไปเสียหญ้ามาก็คือ
เสียหยาแล้วขี้หมูใส่เพราะว่าขึ้นว่าว่า
งามกว่าคาด เนาะ นี่
อืมว่าสิบ่ได้กิน
ทางหน้าเราเดี๋ยวสิเฮาสิใส่เนาะ เดี๋ยวซ้ำใส่
เปลี่ยนให้ลูกสาวใส่พี่น้อง
ก็ใส่ทีละสองแถวพร้อมกัน
เออ
กำลังเบิ่งเด้อก่อนหาส่งก่อน
นี่แหล้วบดกลางป่านเขาก็เบิ่งก็เบิ่นพุยบ่ บ่เห็นเขาคนบ่
เห็นคนอยู่บ่
เห็นอยู่ก็แวบๆ
ใส่กลางเหงามาเลยบ่แม่
โฮ้ยใช่เลยแหล้วบ่กล้าเหงาก็แถวนอกแถวยังมัน โอ้ยจวกเจี๊ยใส่ก้มลงไปมันเจ็บแอวยังเนาะ หุบผึกหุบผึก
คิดว่ากระเด็นไปไกล
โอ้ยไปใส่ก็มีแต่หางอ้อยไปทั่วเบิดมันดูดได้เบิด
มันเคย เหงาละกำเนาะ
ขึ้นพึกแถวขางมันนะบรอยแม่นแปนก็หาแต่เขาไปเหงายัง โอ้ยเลาะเนาะ
แป๊บหนึ่งด้วยจ้า ว่าถือว่าก้มจะไม่ติดของใช่ แม่ท่านนี้คือย่างหมูใช่
ใส่ก็ใส่มาก
มันแบบว่าบ่เป็นชั้นเป็นแถวดีๆเลย
เอาอันนั้นตะกู้มันโป่งต่อพวกอยู่นอกแถวนะ อ่ะ นี่โห้ยยาวมาโลกขนาดนี้นะอ่ะ
เอาวะ
อืม
มันกระเด็นไปเบิดเลยแถวนอก
อ้าวก็ยากก็ไม่จะหักอ้อพี่ ตัวเดียว
เห็นเฮาอยู่ปะ
ปานที่ยานบริกิน
เห็นเฮาอยู่
อ่ะ
อ๋อพูดแม่ไปยืนมุมทางไหนสิแม่พูด
ไปกะ
เออให้แม่ไปก่อน
งามขนาดพี่น้องเออเสียแต่มันที่ปลูกที่เพราะ ยันบ่ออกก็สิตายเนาะ
กำลังเบิดคนเนาะ
คนมาทำอีกก็กะขนาดแหละ ใครอยู่ดอกขี้ดินชุ่ม เขาหอนงะมันก็ได้โห้ยขางมันนะ หางมันอยู่นอก มันดูดไปทั่วกันหมด โง่ลงบัดในสามแถวพอ
ใส่อยู่บ่เนี่ย
ใช่ พวกได้ออกลำเดียวสองลำแล้วใหญ่ขนาด
เพื่อให้อีกดิ คือมาใส่ปุ๋ยอ่อย ใส่ถั่วเลยค่ะสอง
ใส่ลงบัด
แค่สุดท้าย โคยใส่บางหัวหน่อยโคยโอ้โห มันแบบห่างกันโพดเนาะ มันตัวมันเป็นแบบบ่เป็นเกาะเป็นหยังนะ พอแล้วล่ะ
อืมอืมอืม โห้ยไปหนาโห้ยไปหนา
ใบมันพังหู
โอ้บาดหนาเด้อ
เห็นคนไหมคะนั่นน่ะ
ขยันที่บ่ทาง ตะกี้มันไปบ่ได้มันบาดหนาบาดตา
อีเมียจับกล้องให้เด้อจ้าเด้อสิได้เก่งๆ
เบิ่งหากมันขึ้นมาดูดนะขาวผู้ละร้อน ต้นกระเจี๊ยบพันธุ์ได้เนี่ยเพิ่นมาหว่านไว้เพิ่นหายพันธุ์ทางเพิ่นหัวมันหกเนาะ หกปลาอ้อยเฮ้ย
คุณไปหาผักหวานบนอื่นบนที่บ่ปลูกหยังกับบ่หวานนะ
ผู้ใดผู้บ่อนบ่มีปลาอ้อยผู้หว่านไว้ก็ ฮอดดอกกระเจียวเลยพี่น้อง บ่ได้ใส่ลายยอดยอดแยดใส่ กำลังงามปีหน้าคือจะได้ลงตลาดอยู่ดอกดอกกระเจียวนะคะ จะน้อยแล้วค่ะมันก็ก้อยดอกกระเจียวนั่น
มันฮดน้ำมันสิก่อยอยู่ค่ะ
บ่จัก บ่เคยเลย ไผไปสิดูมาโฮดเนาะ
ยังเหลือแต่แถวนี้แถวเดียวบ่แม่
บ่ได้พี่ก็แม่นพี่แท้พี่สาม
ตัวนี้
อืม เอาเพื่องใส่คะแนนบ่เกิดหยาปานใด คนปลูกดอกกระเจียวหลายแล้วมันได้ขายอยู่บ่
แต่คนปลูกหลายๆแต่
อือ
ไผก็มีแต่ปลูกติดบ้านเลยสิ
ผู้ปลูกครอบครัวในครอบครัวพอได้กินตัวเองก็มี ปลูกซะไปเลย ก็มันก็ไว้ได้ปลูกว่างเดือนหกเนี่ยบ่ได้นี่นะ แต่เกาะเต็มเลย
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเถอะ ลองบ่ใส่อีหยังเบิ่งสิสิแตกก่อน
ใส่ขี้งัวแล้วก็ใส่เฟือง ก็แล้วแต่ขึ้นกับผู้ครัว บางคนก็ไปฟังไว้ซื่อๆก็บ่ได้กินก็มี
เพราะฉะนั้นแล้วเบิ่งตอนคั่วนี่พี่น้องฮะ
เออตอนใส่ใจ อันนี้ก็ไผบ่เห็นเฮาเสียหญ้าก็ว่า ปลูกไว้แล้วถ้ากินอีกแล้ว แท้ได้หญ้าห่มจนสิก็ได้
เห็นก็ยังเว้า
ปลูกหยังก็เมื่อย
บางเทื่อก็สิมาเบิ่งคลิปแต่ตอนสวรรค์มาถ่ายเก็บเนาะ
อือ
เออก็สิบอกว่าดอกกระเจียวนี่เป็นของของใครว่าซั่นว่าหันน่ะเออก็มีมีคอมเมนต์มาประมาณนี้แหละ
โอ้ยดอกกระเจียวก็เป็นของบะมีเป็นคนซื้อพี่น้องคนปลูกก็คือยายรุ่นคนปลูกคนคั่วน่ะคือยายรุ่นจ้า ใส่พุ่นเอาเฟืองมากบใส่พุ่นใส่ปุ๋ยนี่ดูแลนี่
แม่เฒ่านะเราเสียหญ้าให้
คนดูแลน่ะคือยายรุ่น มันหลายอย่างหลายมันก็บ่ไหวคนดูแลกะ จักอันใดชวนอ้อยจักอันใด หมักถั่วดินจักอันใดดอกกระเจียวจักอันใดสิไปคั่วข้าว
อันน่ะ กูอยากเว้าก็ซ้อมเว้าให้เพิ่นเลยค่ะ
โอ้ยไผสิถ่ายถูกวิธีตอน เสียหญ้าเสียยุงหามือกับห้องบ่ได้ถ่าย
ถ่ายแต่ตอนเป็นไม่ถามคนนอกคนอื่นบ่ได้ถ่าย
บ่ได้ถ่ายตอนลำบาก คนอื่น ก็ว่ามันง่ายอยู่ซั่นแหละ
ถ่ายแต่ตอนสำบายนะเฮ้ย
อืม ส่วนหลายเขาจะถ่ายแต่ตอนกินนั่นแหละ
เขาก้อยแต่สวรรค์ แม่นควงยี่แม่
กินหมกถั่วหมกแตงคือกัน
ใส่ได้แม่ทาง
ใช่แล้วแหละ
อันนี้บ่ได้ใส่ลายเด้ใส่แบบว่าให้มันพอเป็นปุ๋ยหั่นนะ งามๆพอใส่ฝุ่นขอกน้ำ
เพิ่มพลังมันเล็กน้อย
ใส่ลายพอดีมันเปื่อยเนาะ เปื่อยอีดอกอะ ก็ใส่ทั้งฝุ่นขอกก็ใส่ทั้งปุ๋ยเคมีน่ะเนาะทุกคน
เออเพื่อนก็เอาตัวขี้ในขี้งัวแล้วมาใส่มันมันจะงาม
อู้มีต้นเขามาเกิดนำ
เพื่องค่ะ
อันนี้แหละงานสอนนะนะ มี เอฟ ซี ถามว่า สอนน่ะบ่ค่อยบ่ค่อยเห็นสอนเฮ็ดงานที่แบบว่าจริงๆจังๆบ่มีอีหยังเป็นหลักเป็นแหล่งอีหยังเป็นของตัวของหั้นนะ เฮ็ดอยู่กับแม่น่ะเนาะ อีแม่พาเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดนำลาว อยู่กับแม่ก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆพี่น้องงานหลักของเจ้าของก็คือถ่ายคลิปเนาะสำหรับตัวสอนเองนะ แต่เซาแซงนะเรามีร้านค้าแต่เราก็เป็นงานหลักของเราเลยเนาะบ่แม่นงานรองเพราะว่านางก็เฮ็ดอย่างเดียว
หน้าที่ หน้าที่ของไผของมัน
อืมไร่นาตากล้าเราบ่ได้มาดำแต่ว่า ใส่เงินจ้างเอาแต่ว่าแชร์กันเนาะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำคือกัน ทุกอย่างที่แบบว่าเฮ็ดเกี่ยวกับครอบครัวสวรรค์น่ะ แชร์กันเนาะ แชร์กันระหว่างสองเอื้อยน้องเพราะว่าหาเงินเบิดทั้งสองคนเดะ ก็สองคนหารกันค่าใช้จ่ายอิหยังก็คือกันเนาะ เงินเดือนพ่อแม่ก็จ่ายคนละเดือนหนึ่งก็คือจ่ายทั้งสองคนเว้าสู่ฟัง <laughs> นี่คือแล้วเนาะออกจากสวนอ้อยแล้วก็มาต่อสวนนี่
อืม อืม
แล้วก็เบิดแล้วทุกคน
มักถั่วดินกับตัวใส่ตัว
จักนาทีแล้วโอเคพี่น้องนะ เดี๋ยวเฮาสิเมื่อ ออกจากสวนแล้วก็สิเซาเมื่อยจักหน่อยแล้วก็สิพากันลงตรงเนาะคลิปนี้ซ้อนก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะจังได๋ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์ในเด้อเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดี
สบายดีพี่น้อง
พอกันคลิปหน้า บรรยากาศดีแฮงทุกคนเอ้ยลมบึด
โอ้ยลมหนาวเด้อมื้อเช้า